มาตอนเนี้ย ครีมหน้าหน้าเด้งอย่าไปใช้นะโยม ครีมหน้าผ่องก็ไม่ต้องใช้ อาตมาแนะนำครีมหน้าด้านนะ ด่าแล้วไม่โกรธอ่ะดีที่สุดเลยนะ อาตมาแนะนำไปหาซื้อมานะ ครีมหน้าด้านนะมึงด่ากูโอ้ด่าแล้วโอ้ยิ้มให้มันเลยนะโอ้สุดยอดนะ กระปุกละหมื่นก็ซื้อมานะ นะ ไปหาซื้อนะครีมหน้าด้านนะ ดีจริงๆนะ ทุกวันนี้เรามายิ้มอย่างเดียวเลยนะ ใครว่าก็ยิ้มยิ้มใส่มันเลยโอ้ยสบายใจนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ อิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโพติ ตั้งใจนะ ใช้เวลาไม่มากดึกแล้วโยม โยมหลายหาวแล้วนะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้มา ร่วมบุญกฐินที่วัดพุ่มนี้ ที่นี่เป็นมงคล เพราะพวกเราทำให้มันเป็นมงคล มงคลจะเกิดได้ ก็เกิดได้ที่ตัวเราไม่ได้เกิดได้ที่ผู้อื่น ใจเราสำคัญกว่า โอ้ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งเสียงดัง ปิดปิดพัดลมแล้วดัง รอแป๊บหนึ่งพัดลมไม่เป็นไรหรอกร้อนนิดเดียว นะฟังเทศก่อน ร้อนร้อนเพราะอากาศไม่เป็นไรหรอกใจร้อนได้ไม่ดี ร้อนเพราะแดดแผดเผายังไม่เท่าเป็นหนี้ นะเป็นหนี้ร้อนกว่า ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาฝาก ได้จากที่นี่ไปปีนี้ หกปีเต็มเข้าปีที่เจ็ดแล้ว นะได้ไปสร้างแสงพระธรรม ตอนนี้ก็ได้เป็นวัด ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเขาเพิ่งแจ้งมาว่าผ่านสำนักพุทธแล้ว ได้เป็นวัด ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี สิ่งก่อสร้างอาคารต่างๆที่นู่นก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็มีที่พักสะดวกใครจะไปพักไปผ่อนก็ได้ ในพรรษาก็สร้าง ห้องสมุดที่พักสองชั้นสำเร็จ เรียบร้อย ภายนอกก็ทำภายในก็ทำ กลางคืนเราก็ขึ้นไปภาวนาบนเขาบ้างนั่งในศาลาบ้างในเจดีย์บ้าง พวกเราทั้งหลายเนี่ยอย่าทำงานด้านเดียว ถ้าทำงานด้านเดียวเราก็จะ จมอยู่ในเรื่องเรื่องเดียว แต่ถ้าทำงานสองด้าน ทางโลก ยังต้องมี มีโลกธรรม นะ ขาเราเดินยังต้องมีขาซ้ายขาขวา รองเท้าซ้ายรองเท้าขวา เพราะฉะนั้นเราต้องมีโลกแล้วก็มีธรรม ทำมาหากิน ทำมาหาเก็บ แล้วก็ทำมาหาธรรม เราทำ ทำมาหากินเนี่ย ทั้งปี แต่เอาทั้งปีเนี่ยเรามาทอดกฐินปีละครั้งเดียว ถ้าเราเก็บเงินวันละบาทวันละบาท เราก็สามารถที่จะทอดกฐินได้ สามร้อยหกสิบห้าบาทหรือสี่ร้อยบาท ถ้าทุกคนในหมู่บ้านเก็บเงินวันละบาทวันละบาทวันละบาท โอ้วัดปีหนึ่ง โยมคิดดูจะเป็นเท่าไหร่ วัดก็จะเจริญงอกงามสวยงาม เราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเราเก็บแค่วันละบาท งั้นทำบุญ ก็ควรทำทุกวัน ไม่ได้ใส่บาตรก็ออมเงิน ห้าสิบตังค์บาทหนึ่งเศษตังค์จบทุกวันทุกวันทุกวันให้เป็นอาจินกรรม กรรมที่เป็นอาจินกรรมเนี่ยรองจากอนันตริยกรรมก็คืออาจินกรรม กรรมที่ทำเป็นอาจิน นะสำคัญมาก และอีกอย่างหนึ่งพวกเราทั้งหลาย เราเกิดมา เราปรารถนาอะไร บางคนบอกปรารถนาพ้นทุกข์ บางคนบอกปรารถนาความร่ำรวย บางคนก็ปรารถนารูปร่างหน้าตาดี แต่สำคัญที่สุด เราปรารถนาความสุข เราปรารถนาความสุข และความสุขมันอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่หัวใจของเรา เราเที่ยวไปหาความสุขข้างนอก ไม่มีวันเจอ ไม่มีวันพบด้วย เราหาความสุขต้องมาหาที่หัวใจของเรา แต่ใจเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้การฝึกจิตด้วยดีย่อมสำเร็จประโยชน์ นั้นต้องฝึกใจต้องฝืนใจ ต้องรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร และสิ่งสำคัญที่สุดต้องรู้ว่าจริตของเรา เป็นแบบไหน อาหารน่ะเรามีกิน ทุกวันน่ะเรามีข้าวกินมีกับข้าวกิน เราแต่เราต้องรู้ว่า อะไรกินเป็นประโยชน์อะไรกินแล้วแสลงกับโลกเรา อะไรกินแล้วมันแสลงกับโลกโรคกำเริบ ถ้าเรารู้เราก็จะไม่กินที่มันแสลงโลกเราก็จะกินแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ชั้นใดก็ดี อารมณ์ที่เรากินที่เราเสวยอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนอาหาร เรารู้ว่าคุยกันแล้วจะเกิดเรื่อง เราก็อย่าคุย เรารู้ว่าแล้วนินทากันแล้วมันจะเกิดเรื่องเราก็อย่านินทากัน เรารู้ว่าฟังแล้วจะไม่สบายใจก็อย่าไปฟัง มันแสลงหูแสลงใจก็เลิกฟังเลิกพูด อันใดที่ฟังแล้ว พูดแล้วมันมีความสุข ก็ทำอันนั้นนั่นแหละสำคัญ เราจึงเป็นผู้สั่งสมพลังบวก พลังบวกในหัวใจของเรา นะดีที่สุดคือพลังบวกนะ ได้ไปเมืองจีนเพิ่งกลับมาได้สองวัน ไปที่นั่น เป็นเมืองคอมมิวนิสต์ แต่เวลาเขาสร้างวัดนี่ โอ้ใหญ่โตมาก ที่ไว้บรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยกระหม่อม ส่วนกระหม่อมนะ อาตมาว่าลงทุนน่าจะเป็นแสนล้านไม่ใช่หมื่นล้านเนาะ ใช้พื้นที่เฉพาะที่เจดีย์โดมนั้นนะ แสนตารางเมตร สร้างแบบ มันจุคนได้เป็นหมื่นนะ ยิ่งใหญ่อลังการมากบรรจุ เราว่าเขาไม่มีศาสนา แต่ว่า เขาบูชาอย่างยิ่ง เขาถูกทำลายแล้วทำลายอีกแต่ศาสนาพุทธก็ยังทิ้งร่องรอย ทิ้งไว้ให้คนกราบไหว้เดินแออัดยัดเยียดกันเพื่อที่จะไปกราบ ไปกราบ พระธาตุของพระพุทธเจ้า ของพวกเราเนี่ย ถามโยมว่าว่า ขึ้นไปไหว้ เจดีย์เราบ้างไหม มีใครไปกวาดถ้า จัด หมู่บ้านเนี่ยมีแปดซอยขอซอยละวันละวันละวันนะ จัดทีมงานไปเออวันนี้ซอยนี้ไปกวาดถูเจดีย์ วนกันไปนะโอ้ยน่าจะน่าจะดีมากเลยนะ ดูแลเจดีย์ของเราพระธาตุของเรา พระธาตุที่วัดพุ่มเนี่ยอาตมาขอมาจากศรีลังกานะ พระสังฆราชศรีลังกานำมาให้ แล้วก็ เป็นอันเดียวกับที่ วัดสะเกษนะ เพราะเป็นกระปุกที่ว่าเขาขุดได้ที่อินเดีย แล้วเขามอบให้ศรีลังกาไว้ด้วย แต่นี้เวลาเราขอเขาก็ให้มาเม็ดนึงเม็ดเล็กๆเม็ดเดียว เวลาทำพิธีขอก็ต้อง ประชุมกันขอได้ วันที่อัญเชิญในพระอาทิตย์ก็ทรงกฎด้วย นะ นั้นเรามีของดีอยู่ที่วัดเรา ให้เห็นคุณค่าของวัดเรา นะทุกๆคนทุกๆท่านนะ เมื่อเห็นคุณค่าแล้วประเพณีดีงาม ก็รักษาไว้ นะ อย่าไปเปรียบเทียบวัดนู้นเป็นอย่างนั้นวัดนี้เป็นอย่างนี้ มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน นั้นเรา ทำวัดเราให้มันดี มันพากันมาสวดมนต์ไหว้พระ หลายคนก็ ละโลกนี้ไป อาตมาไม่อยู่หกปีนี้ เผาไปหลายคนแล้วตายไปหลายคนแล้ว นะ บางคนก็ไม่ได้มาได้มาเยี่ยมบ้างบางคนก็ไม่ได้มา เพราะฉะนั้น อย่าประมาทในชีวิต ความตายเป็นของแน่นอนที่เราจะต้องได้เจอ นั้นเมื่อไหร่ที่เราเจอความตายถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ ถึงวันหนึ่ง เราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง อ่า วันนี้ใช้เวลาไม่มาก นะเพราะว่ามันดึกมากแล้ว ก็ รวบรัดตัดตอน อาตมาจะไม่ให้โยม โยมไม่ต้องทำความสงบก็ได้ ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ อาตมาขออย่างเดียว ให้มีความสุขทุกวัน ให้เรายิ้มทุกวัน ให้มีความสุขทุกวัน เมื่อมีความสุข ความสงบ ก็จะตามมา ทางโลกสุขแล้วจึงสงบ ถ้าทุกข์แล้วมันไม่สงบก็ยาก ถ้าจิตเป็นสุขมันก็จะมาหาความสงบได้ง่าย ถ้าเป็นทุกข์ มาหาความสงบยากหน่อย ส่วนมากก็ไปทางอื่นเสีย แต่นักบวชผู้ปฏิบัติธรรม สงบแล้วไปหาความสุข ยอมทุกข์ยอมยากยอมลำบากขึ้นเขาขึ้นถ้ำ ภาวนาเพื่อยอมทุกข์ สงบแล้วจะไปเจอความสุขทีหลัง เรียกว่าสงบสุข สันติ ปรมังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นะ นั้นพวกเราทั้งหลาย จิตที่มันเศร้าหมองดึงให้มันผ่องใสขึ้นมาก่อน จิตที่มันค้างคาใจโกรธเกลียดใครก็ดึงให้มันผ่องใสขึ้นมาก่อน เมื่อจิตผ่องใส ใจก็จะสงบใจก็จะผ่องใส คำพูดก็จะผ่องใสความคิดก็จะผ่องใส เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายดีวาจาดีใจดีแล้ว ทำไมใจจะไม่ดีเล่าทำไมความสงบจะไม่เกิดขึ้นเล่า และเมื่อถึงวันหนึ่ง เรานั่งสมาธิได้ลิ้มรสของความสงบ ครั้งกลางวันกลางคืนมันก็จะนิ่งได้ นะเราเพ่งที่หัวใจของเราเนี่ย ความสุขมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ความสุขเกิดจากความสงบเกิดจากความรัก ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักสุนัขรักญาติพี่น้อง รักทุกคนในโลกนี้ ความรักความปรารถนาดีที่ไม่มีเงื่อนไข อันเนี้ยถ้าใครทำได้ เราจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริง อยู่ที่การ แผ่ออกไปให้ออกไป นะยิ่งเราแผ่เมตตายิ่งเราให้ คำว่าให้นี่แหละ มันจะสะท้อนมาหาเรา เราเกลียดใครเราโกรธใครเราด่าใคร นั่นคือกระจกที่สะท้อนตัวเราเราก็เป็นแบบนั้น จงจำไว้ว่า เมื่อไหร่ที่เราจะด่าใครเจ้าจงคิดว่า คนคนนั้นเขาก็ไม่ชอบคำด่านี้เหมือนกัน เมื่อเราที่เราจะตีใคร เราก็คิดว่าคนคนนั้นถ้าเป็นเราเราก็ไม่ชอบใครมาตีเราเหมือนกัน เมื่อคิดเช่นนี้ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่คิด ทำร้ายผู้อื่น เพราะว่าการทำร้ายผู้อื่นก็คือทำร้ายตัวเรานั่นเอง นะอย่าให้ความพลังลบสะท้อนกลับมา มาลบตัวเรา พุทธเจ้าสอนให้ลบตัวตนเท่านั้นเอง สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ ก็ขอฝากเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวดึกมากโยมก็จะแย่แล้ว ฝากแค่คำว่า หาความสุขให้เจอ นะ ความสุขอยู่ที่ไหน ฝากไว้ว่าจงกินน้ำชา จงกินชา ดีที่สุดคือกินตอนร้อน เพราะว่าถ้ามันเย็นแล้ว เราก็ไม่ได้รสชาติที่ดีที่สุด เหมือนเราเจอของดี แต่เราไม่หยิบยื่นเข้ามา เมื่อของดีนั้นผ่านไป เราจะได้ไม่ได้รสชาติที่ดีที่สุด ชีวิตผ่านไปความตายใกล้เข้ามา ถ้าเราไม่รีบภาวนา เราจะเสียชาติเกิดนะ วันนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้สิ่งไหนที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ขออุทิศให้ ญาติโยมทั้งหลายเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าวาดทุกๆองค์รุ่นก่อน จนถึงปัจจุบัน ทุกองค์ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ขอให้มีความสุขขอให้พ้นทุกข์ โดยทั่วหน้ากันเทอญ โอ้ยอาจารย์จะมาอยู่ได้หรือ มันมันล้างมัน นั่งไม่ได้นะอาตมาเสียค่าขัดหินอ่อนไป ห้าพัน บาท นะ หญ้าเยอะขี้นกโอ้เต็มไปหมดเลย เดินไปก็มีแต่ขยะศาลาก็โยเยจะพังไม่พังแหละ เราก็มาเดินดูเดินไป พอจะกลับ พอหันรถกลับเข้าไปนั่นแหละ มีเสียงบอกว่า อันนี้เล่าเป็นนิทานนะ ตะโกะไล่หลังไปว่า ท่านอาจารย์ ช่วยกลับมามามาดูมาวัดนี้ด้วยอย่าทิ้งวัดนี้ วันใดที่ท่านอาจารย์มาที่นี่ แสงสว่างจะเกิดขึ้นที่นี่ ที่นี่มันมืดมานานแล้ว ถ้าผีบอกนะไม่ใช่คนนะ ถ้าอาจารย์ช่วยกลับมาแล้ววันหนึ่งแสงสว่างจะเกิดที่นี่ อาตมาก็มาอยู่นี่จะอยู่กะจะอยู่สักสองสามปีนะ ปีปาไปสิบปีแล้วเกินคุ้มแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าญาติโยมได้กำไรแล้วนะ ก็อย่าทิ้งนะช่วยกันดูแลนะ โยมดูแลอาตมาก็มาแลดูเหมือนกันนะ นะ อย่าดูทีละคนทีละคนวันนี้ใครตายไปบ้างเนี่ยโยยังอยู่นะ อย่าเฝ้าตายเด้อ ตายบอกก่อนล่วงหน้าสักสองเดือนเน้อจะได้มาทันงานศพ ตายกระทันหันนี่บอกได้มาเผาเด้อ บอกล่วงหน้าว่าอาจารย์อีกสองเดือนอีกสองเดือนข้าหน่อยที่ตายเด้ออาตมาสิมาเผาให้ มาตายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กิจนิมนต์มันตรงกันมาไม่ได้เด้อ นะไอ้ตาตาวิตตาวิตตายมายังได้มาดูแวบๆเออ ไอ้มีอยู่วันหนึ่งนะไปบิณฑบาตกับตาวิต ตาวิตมาบวชอะ ไปเจอไอ้ตาตาแสงนะลูกเมียตาวิตไอ้ไอ้พี่ชาย พี่ชาย สติไม่ค่อยดี แก้ผ้าอยู่กลางถนน ถกหญ้าอยู่ ไอ้ตาวิตก็เป็นพระเดินมาโอ้ยอ้ายอ้าย กลับบ้านเถอะอ้ายกลับกลับบ้าน แล้วก็มาดูเนาะเออ พี่น้องอะไรคนหนึ่งเป็นพระไอ้คนหนึ่งก็เป็นประสาทไม่ดี เออเราก็สลดใจเนาะคนเราเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันวัดเดียวกัน ทำไมมันห่างมันไกลกันเหลือเกิน นะนั้นเราต้อง ก่อนตายให้มันได้ประโยชน์สิให้มันได้กำไรสิ หาความสุขให้ได้นะ อาตมาตอนเนี้ย ครีมหน้าหน้าเด้งอย่าไปใช้นะโยม ครีมหน้าผ่องก็ไม่ต้องใช้ อาตมาแนะนำครีมหน้าด้านนะ ด่าแล้วไม่โกรธอ่ะดีที่สุดเลยนะ อาตมาแนะนำไปหาซื้อมานะ ครีมหน้าด้านนะมึงด่ากูโอ้ด่าแล้วโอ้ยิ้มให้มันเลยนะโอ้สุดยอดนะ กระปุกละหมื่นก็ซื้อมานะ นะ ไปหาซื้อนะครีมหน้าด้านนะ ดีจริงๆนะ ทุกวันนี้เรามายิ้มอย่างเดียวเลยนะ ใครว่าก็ยิ้มยิ้มใส่มันเลยโอ้ยสบายใจนะ แค่นี้แหละเนาะ